สวัสดีครับ คลิปที่ สี่ ของการทดลองเผาเตากลองเพลครั้งที่ สาม นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิจุดที่หนึ่ง บนเตากับจุดที่สองกลางเตาเนี่ยมาตัดกันเรียบร้อยแล้วครับ มาตัดกันที่ แปดร้อย องศานะครับ แปดร้อย เฉลี่ยแล้วประมาณ แปดร้อยสิบ นะครับ ตัดกันที่ แปดร้อยสิบ องศา ครั้งที่แล้วที่ผมเผาไม้แห้งเนี่ยเขาตัดกันที่ แปดร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนอุณหภูมิข้างล่างเตานะครับ ใกล้ๆปล่องทางออกนั่นน่ะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ เส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวกำลังกระดึบขึ้นไป เมื่อเส้นสีเขียวไปบรรจบ เส้นสี น้ำเงินกับเส้นสีดำนั่นคือจุดที่ผมจะปิดเตานะครับ คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก เป็นชั่วโมงนะครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงจริงก็จะประมาณแช่อยู่ประมาณ แปดร้อย ถึง แปดร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นเวลา เป็นเวลา อย่างน้อยก็ สองชั่วโมงกว่า นะครับ อย่างน้อย สองชั่วโมงกว่า ผมจะพิสูจน์ด้วยเงื่อนไขเดียวกันก็คือใช้ไม้สดมาอบ แล้วก็แช่ที่อุณหภูมิ ต่างกันนะครับที่ แปดร้อย เนี่ยนานต่างกัน นานแตกต่างกันนะครับดูคุณภาพของถ่านว่าแตกต่างกันหรือไม่ เพื่อจะพิสูจน์สมมติฐานว่า ถ่าน ที่เผาที่อุณหภูมิ ภายในเตาเฉลี่ยนะครับ ใกล้เคียงกันแต่แช่ไว้นานแตกต่างกันนั้นได้ถ่าน ที่คุณสมบัติแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ใครสนใจก็ติดตามกันแล้วกันนะครับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ